ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
แบตมันเบิด ของแปมของแปม อาพอทักหา
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
ก่อนก่อน เอาตะกร้อลูกหนึ่ง ไปกับการ
เดี๋ยวขึ้นไหนอก แล้วจัดการให้อก
สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่างทีมหจกฟ้าสว่างการโยธาพบชนบท 4 ในเซตที่ 1 ชนบท 4 ส่งลงสนาม สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0 ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม 1-0 ชนบท 4 ได้แต้ม
รับตะกร้อนะเอ้ย ก่อนก่อน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรล็อกทีละเม็ดนะละเอียดทีละเม็ดนะ
1 เท่า
ถอยออกมาตั้งถอยออกมา
ชนบท 4 ได้แต้ม 1-2 ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม 2 เท่า ชนบท 4 ได้แต้ม
ต้นกล้าต้นกล้า ละเอียดละเอียด ขาตายขาตายแต่ตั้นขาตาย เอาไม่เป็นไรเรื่อยๆเรื่อยๆ
2-3 ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
เอาใหม่เอาใหม่เก็บรับรับให้ได้ลูกเก็บรับนะไตตั้นดูลูกดีๆ
3 เท่า
สวยสวยสวย
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
เล่นข่าวก็มูนะเฮ้ย แซงแล้วนะตั้นแซงแล้วนะเล่นอารมณ์เอาอารมณ์เจ้าของน้ำต้นกล้าเอาอารมณ์เจ้าของน้ำ อย่าเหี่ยวอย่าเฉาอย่าเหี่ยวอย่าเฉา
4-3 ชนบท 4 ได้แต้ม
เขาไม่รับหรอกข้ามไปเขาไม่รับ เอาเปิดแม่นๆเปิดแม่นๆ
4 เท่า
สวยสวย
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
หนีให้หน่อยลูกหนีให้หน่อยหนีให้หน่อยอย่าล็อกตัวเอง
5-4 ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
คุยกันหน่อยกับน้องหน่อยต้นกล้านะคุยกันให้กำลังใจกันหน่อย ละเอียดนะล็อกเขานะทีนี้นะล็อกหนี3 เมตรให้ได้ลูก
4-6 ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
มั่นใจนะลูกนะมั่นใจนะ วัดไปเลยวัดไปเลยวัดให้ได้วัดให้ได้ลูกเสิร์ฟให้ได้
7-4
เอาหนีไปหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆลูกไปเล่นไป ลดแล้วต้นกล้าต้นกล้า
ชนบท 4 ได้แต้ม เข้าที่ครับ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ตั้งเสิร์ฟถึงเท่าไหร่ลูก
7-5ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
ช้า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  ต้นกล้า ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็น
5-8
เอาตายไว้ตายไว้เอา
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
เอาวัดเลยลูกวัดเลยวัดเลย
9-5
ช้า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 
ชนบท 4 ได้แต้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่บ่เฮ้ยจังหวะมันเร่งกันเกินไปเอาจังหวะให้ช้ากว่านี้ บอลเสิร์ฟยากก็แก้ไขเอาลูก
6-9
ถอยมาแต่
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
อย่ารีบอย่ารีบใจเย็นๆ เอาเฮ้ย โชว์หน่อยดิ นิวศิริวัฒน์นะ
16
โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกเสิร์ฟนะ
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
เอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆลูกพี่เขาไม่เอาแล้วพี่เขาไม่เอาแล้วเรื่อยๆ
6-11
นักกีฬาสมัครครับ
ชนบทซีได้แต้ม
มั่นใจมั่นใจอย่ากลัวเสียดิ ยินบ่กล้าอย่ากลัวเสียอย่ากลัวล้มพี่เขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วหนูยก ให้ขนาดตัวเองมีเป้าหมายในการยก ไม่เป็นไร เอาใหม่ทิ้งไม่ได้ลูกทิ้งแล้วนับหนึ่งใหม่
11-7
เอาหนีให้ได้มังกรไททันหนีให้ได้ลูก
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
ฟาร์มเห็ดได้เสิร์ฟ ส่งลูกเข้าเล่นครับ นักกีฬาลงสนาม
เอายกให้ได้ต้นกล้ายกให้พี่ได้เตะให้ได้
7-12
สองทีมพร้อม 0-0 สอช่างโบได้แต้ม
ยกสูงยกสูง
ชนบทซีได้แต้ม
1-0 ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้นกล้า สายไว้ต้นกล้าสายไว้สายไว้ให้ตัวเองเหงื่อออกลูกสายไว้
1 เท่า
มังกรเอาตัวรอดให้หน่อย
12-8
สอช่างโบได้แต้ม
เอาหนีไปลูกหนีไปหนีไป
ชนบทซีได้แต้ม
2-1
ช้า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 ไม่ต้องรีบช้า มั่นใจลูก
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
พร้อม
เวลายก
9-12
2 เท่า
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
สอช่างโบได้แต้ม
ไม่เป็นไรอย่าซีเรียสดิอย่าคิดมากกับลูกยกนะผ่อนคลายให้ได้
3-2
ชนะเม็ดนี้ลูก
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
13-9
ชนะเม็ดนี้นะชนะเม็ดนี้นะ
3 เท่า สอช่างโบได้แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม
4-3
ทีมฟ้าสว่างการโยธาขอเวลานอก
เอาไม่เป็นไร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 
พร้อม4เท่า
หมดเวลานอกลงสนามครับ
แก้ไขให้หน่อยไม่ใช่ว่าจะเตะ
ชอช้างบัวได้แต้ม
เอามาแป๊บ ถ่ายไหมอยากให้ เนี่ยนั้นต้นกล้าถ่ายเยอะๆกล้ามเนื้อมันยืดปะล่ะ
5-4
ลงสนาม
ชอช้างบัวได้แต้ม
เอาเม็ดนี้นะลูกนะเม็ดนี้นะ
4-6
พร้อม 10-13
ชอช้างบัวได้แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม
7-4
เอานะลูกนะเอานะเอานะ
13-11
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ออกชนบทซีได้แต้ม
เฮ้ยอย่าเหี่ยวดิอย่าเหี่ยวดิได้ตั้นเหี่ยวดิ อย่าประมาทอย่าประมาทละเอียดละเอียดละเอียด
5-7
12-13
ถอยออกมาตั้นถอยออกมา
ชนบทซีได้แต้ม
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นไม่ทันลูกขึ้นไม่ทัน ต้องแก้ไขเอาตัวรอดให้ได้
7-6
13 เท่า
ชอช้างบัวได้แต้ม6-8
ชนบทซีได้แต้ม
ชอช้างบัวได้แต้ม
ตะกร้อน่ะอย่ากลัวดิ เอาไหมเอาไหมเปลี่ยนสีไหนตั้น
อีกแต้มเดียวเกม
ไม่เป็นไรนะ
9-6
ตะกร้อยังไม่แพ้นะตะกร้อยังไม่แพ้นะสู้หน่อยดิ
14-13
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม 15-13 เกม
7-9
นักกีฬาเส้นหลังเป็นแดน
ชอช้างบัวได้แต้ม 10-7
ในเซตที่ 1 ทีมชนบท C ชนะ 15-13 พัก
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม8-10 สอดสมบูรณ์ได้แต้ม11-8
น้องมองตะกอด้วยนะ น้องแตกหนึ่งเลย
สอดสมบูรณ์ได้แต้ม8-12
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
สอดสมบูรณ์ได้แต้ม
ในเซตที่ 2 ทีมฟ้าสว่างการโยธาส่งลงสนาม
13-8สอดสมบูรณ์ได้แต้ม8-14
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0 ชนบท C ได้แต้ม
สอดสมบูรณ์ได้แต้ม
1-0
15-8สอดสมบูรณ์ได้แต้ม
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
8-16
1 เท่า
สอดสมบูรณ์ได้แต้ม17-8
ชนบท C ได้แต้ม
ความเห็นได้แต้ม9-17
2-1
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม
17-10
1-3
ชอช้างโบ้ได้แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม
10-18
4-1
ลูกดี ฟาร์มเห็ดได้แต้ม18-11
ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม12-18
2-4
ต่อช้างโบ้ได้แต้ม19-12
ชนบทซีได้แต้ม
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม13-19
5-2
ชอช้างโบ้ได้แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม
แต้มเดียวเกม20-13
2-6
21-13เกมนักกีฬาเส้นหลัง สรุปผลการแข่งขันชอช้างโบ้ ชนะด้วยคะแนน 21-13นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ชนบทซีได้แต้ม 7-2ออก ชนบทซีได้แต้ม 2-8
2-8ครับแต้ม
ทีม มานาก้ามายังครับมานาก้าครับ มานาก้ามาหรือยังครับ
ชนบทซีได้แต้ม หยุดครับทีมชน
นภัสเอครับมาหรือยังครับนภัสเอครับ
แก้ไขครับทีมฟ้าสว่างการโยธาขอเวลานอก
นภัสเอครับมาหรือยังครับนภัสเอครับนภัสเอครับมายังครับยกมือหน่อยครับ
หมดเวลานอกครับลงสนาม ชนบทซีส่ง
เสิร์ฟสวยเยอะมากไม่ได้แต้ม ได้ที่ลูก สู้ๆครับ
พร้อม 9-2
9-2
ชนบทซีได้แต้ม 2-10
2-10ครับแต้ม ไททันเสิร์ฟ มา
ชนบทซีได้แต้ม 11-2
นายก วัน
ชนบทซีได้แต้ม
ลงนะครับลูก
2-12
ไททันเสิร์ฟลูกนี้
ชนบทซีได้แต้ม
13-2
แต้ม13-2ครับ นำบทเติบ แต้ม
ชนบทซีได้แต้ม
ชนบทแต้มเดียวเกมครับ
อีกแต้มเดียวเกม 14-2 ที่ ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม 14-3 ฟ้าสว่างการโยธาได้แต้ม
สวัสดี
4-14
สวัสดีพี่
ชนบทซีได้แต้ม 15-4 เกม
ชนะไปด้วย
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
2-0เซตครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมชนบท C ชนะ 15-4 สรุปผลการแข่งขันทีมชนบท C ชนะ 2-0 สัมผัสมือ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับ และให้กำลังใจสำหรับผู้ที่แพ้นะครับ ปีหน้ามาใหม่นะลูกนะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาคู่ชิงด้วยครับผมสนุกมากครับ